สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสินค้าไฮไลท์เข้าประมูลครั้งที่ 66 ของทางบริษัทเอื้อเสรีนะคะสำหรับเทปนี้เนี่ยก็จะเป็นเหรียญแล้วก็พดด้วงนะคะ เนื่องจากว่ารายการเยอะมากก็เลยต้องแบ่งเทปเอานะคะ ก็ไปต่อกันที่เหรียญกันเลยค่ะคุณเจมส์
ครับเรามาที่ top highlight ก่อนนะครับ ครั้งแรกใน
เข้าไฮไลท์
การประมูล 66 ครั้งไม่เคยมีเหรียญแบบนี้เข้ามา โดยเฉพาะเนื้อทองคำแบบนี้ครับ ซึ่งผมว่าในวงการก็ น่าจะเป็นเหรียญเดียวที่หมุนเวียนในวงการด้วยซ้ำ
เหรียญเดียวที่พบนะเป็นเนื้อทองคำ
ใช่
ปกติก็จะพบแต่เหรียญเนื้อเงิน
เนื้อเงินก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายนะฮะ
ก็ไม่ง่ายนะสภาพดีๆก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
นานๆจะโผล่มานะครับ
อันนี้คือเหรียญอะไรอะคะ
อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเมื่อรศ.114นะครับรัชกาลที่5ของราชเสมอรัชกาลที่3ครับ
อืม
เนื้อทองคำรุ่นนี้ก็จะเจอเนื้อทองคำกับเนื้อเงินส่วนใหญ่เจอเนื้อเงิน
อืมอืม
ทองแดงไม่รู้มีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยพบกัน เจอ เมเจอร์เลยคือเนื้อเงินเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้เจอเยอะด้วยนะครับเราเที่ยวนี้มาเนี่ยจะมี2เหรียญเลยครบเลยก็คือ เก็บครั้งเดียวนะครับมีเงินกระไหลทองมาอันนี้ เป็นเนื้อเงิน นะครับ แล้วก็เนื้อทองคำทองคำเริ่มที่ แค่ 300,000 บาทเท่านั้น นะครับ
เบาๆ
เหรียญเบามากๆครับเริ่มที่ 300,000 บาทเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อร5ย้อนไปอ่ะแล้วก็สภาพสวยๆเนื้อทองคำเนี่ยมันหลักล้านทั้งนั้นเลยนะครับส่วนใหญ่จะหลักล้านแล้วถ้าก็เปรียบเทียบ กับเหรียญ modern coin หลังๆที่ว่าหายาก อันนี้หายากกว่าเยอะนะที่ว่าแพงๆหายากหายากอันนี้หายากมากกว่าเยอะๆมากๆเลยนะครับ
เอ๊ะเราแบบอย่างเห
มาส่องดูเอาแล้วกันว่าสวยขนาดไหน
รียญทองนี่คือเขามีห่วงมาตั้งแต่แรกอะค่ะ
ใช่มาแต่แรกครับเดิมมาแต่อย่างนี้แต่แรกเลยห่วงเดิม
มาแรกเลย วงเดิมเลย
อ๋ออันนี้คือห่วงเดิมเนาะ
เลยครับ สภาพครบคือ ผมแนะนำว่าเหรียญตัวนี้ ให้มาชมสักครั้งในชีวิตเพราะเราไม่มีโอกาสจะหาส่องที่ไหนได้มาดูของสวยๆแท้ๆแล้วนี่สมบูรณ์มากๆเลย เป็นยังไงนะครับอยากให้มาชมเหรียญแท้ๆในงานประมูลนะครับ บอกได้เลยว่านี่คือ top highlight
ตลับทำยากไหมคะคุณเจมส์
ฮะ
<laughs> ตลับทำยากไหมเพราะคุณเจมส์ต้องแบบใดใช่ไหม
ตลับ ทำยากก็จะพอดีครับ
ใด อ่า
เดี๋ยวเผลอที่ผมทำพลาสติกตัวนี้ขาย เหรียญแท้มันต้องพอดีกับพลาสติกตัวนี้
อ๋อ
ต้องเป๊ะนะ อันนี้ก็
อันนี้คือรายการมันหน้าปกนะคะ
หน้าปกครับแล้วก็จริงๆอ่ะ โห อันนี้ก็มาครบเลยอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่มาในงานประมูลนะ ไม่เจอเนื้อทองคำนะ
เนื้อทองคำก็ไม่เจอ
ไม่เจอนะครับ
เจอแต่เนื้อเงินนะ
อันนี้คือเหรียญอะไรคะ
กรมพระยาเทววงศ์วโรปการเนี่ยนะครับนี่คือคนสำคัญเลยเสนาบดีคลังสมัยรัชกาลที่5เนาะถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมการต่างประเทศนะไม่ใช่การคลังการต่างประเทศเนาะ
การต่าง
ขอโทษ นะครับ
ประเทศ
จะมีตั้งแต่เนื้อทองคำนะครับเงินกระไหลทองแล้วก็เนื้อเงินนะครับครบเลยนะครับ
เงินกระไหลทองคืออันตรงกลางเนาะ
เนื้อตรงกลางเป็นเงินกระไหลทองนะครับ
อันกลาง เนื้อทองคำหนัก14 กรัมนะไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวที่เคยเห็นในวงการนะครับเหรียญนี้บอกกันเลย หนึ่งเดียวที่เห็นในวงการ
ราคาเริ่ม
ราคาเริ่มที่
70,000 บาท
70,000 บาทนะครับ
อ๋อจุ๋มจิ๋มมาก
โอ้โหเบามากๆครับหายากจริงๆอันนี้นะครับแผ่วไปก่อนครับต่อไปหายากยิ่งกว่านี้ครับนี่ครับ เหรียญนี้ ผลิตมาเพียงแค่100เหรียญอันนี้ตัวไฮไลท์ของรัชกาลที่9เลยนะใครเก็บเหรียญร9ก็ต้องอยากมีเหรียญนี้ ทรงนำนะครับเพราะว่ามัน เป็นเหรียญที่สวยผลิตน้อยเนื้อขัดเงา100เหรียญเท่านั้นนะครับเหรียญนี้ปกติเนี่ยซื้อกันเนี่ยที่เคยเห็นเปลี่ยนมือก็ล้านนิด
ล้านก็ต้องเกรด70เท่านั้นนะถึงจะล้าน
ล้าน ถ้า70ล้านแล้วก็ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านั้นก็อาจจะแบบ 800,000 700,000นี่เรื่องปกติที่เห็น
อันนี้เหรียญนี้เกรด70ของระบบ PCS ก็เหรียญเดียวนะ
เหรียญเดียวใช่ไหมฮะ
ถ้าของ NGC ก็จะมี 2-3 เหรียญ
เหรียญนี้เริ่มเพียงแค่
200,000 บาท
200,000 บาทเท่านั้น 200,000 บาทนะครับ หายากนะครับ1ใน100นะครับ
1 ใน 100
1 ใน100ว่าหายากแล้ว ครั้งนี้ถ้าคุณมีความพร้อมจริงๆมันมีที่หายากกว่าต้องให้คุณวิทูลบอกว่า ยังไง
คุณเจมพูดเลยเดี๋ยวผมถือให้
สองเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ ก็ค้นพบมาระยะเวลาหนึ่งในวงการ แล้วพิสูจน์มาแล้วว่ามันมีแค่ เหรียญนี้น่าจะมี 2-3 เหรียญ เหรียญนี้น่าจะมี5เหรียญใช่ไหม คือพูดง่ายๆมีไม่เกิน
หลักหน่วย
หลักหน่วยอ่ะ3 ถึง 3 เหรียญ5เหรียญอะไรประมาณนี้น้อยมากๆนะครับ คือน่าจะเป็นเหรียญเข้าใจว่าน่าเป็นเหรียญที่ทำมาเพื่อ ทูลเกล้าถวายส่วนหนึ่งซึ่งอาจจะมีสำรองบ้างนิดหน่อยแล้วอาจจะไปอยู่กับ
แล้วก็อาจจะให้ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ที่สำคัญมากๆของหน่วยงานหรืออะไรก็แล้วแต่คือก็ตลอดมาตั้งแต่ปี 2530 ปีนี้ 67 30 กว่าปี ก็มีอยู่แค่นี้
ก็
ที่เห็นเนี่ยก็มีแค่นี้ประมาณ 2-3 อย่างละ 2-3 เหรียญ
อย่างละ 2-3 เหรียญนะอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ
ครับ
ไม่มีหน้าเหรียญนะฮะ
ครับ
เหรียญใหญ่นี่หนัก29 กรัม
ครับ
อืม
นะเหรียญเล็กหนัก14 กรัมครึ่ง
ครับ
นะครับ ก็ ไปเข้าคู่กับไอเหรียญกระสาบ
เนี่ย
ที่เมื่อกี้เกรด70นะครับ
ข้างหลังเนี่ยเหรียญลึกที่ไม่มีราคาหน้าเหรียญ
เอาให้ข้างหลังให้ดู
อยากทุกคนได้ลองชมด้านหลังนะครับ
ด้านหลังจะไม่มีหน้าเหรียญนะครับอีกเหรียญหนึ่งด้านหลังจะ 6,000 บาท
นี่อัน
นะ 6,000 บาทไม่เหมือนกันนะ
นี้ จะเป็นฟอร์มเดียวกันแล้วก็อันนี้จะอีกแบบหนึ่งเห็นไหมเป็นพระปรมาภิไธยด้านนี้ เนี่ยตรงกลาง
ครับเป็น เหรียญใหญ่2เท่าก็อันนี้ก็เป็นเหรียญเดียวที่ผมเห็นนะ เหรียญที่2ก็ได้ยินแต่ก็ไม่เคยเห็น
นอกจากนี้ยังมีเหรียญที่เป็นเหรียญทองแดงใหญ่เลย
อ๋อเหรียญทองแดงใหญ่ใช่6เซนอันนั้นก็ยากมาก
6 เซน อันนั้นก็หายากมาก ไม่น่าเกิน10เหรียญ
ก็
ไม่น่าเกินไม่น่านะอันนี้ยังไม่ชัวร์แต่ว่าอันนี้แน่นอนว่าคุยกันนานแล้วในวงการก็คือน่าจะมีแค่อย่างละ ไม่น่าเกิน5เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ5เหรียญผมเลยทำเป็นพิเศษฉลากเป็น
ฉลาก
gold นะครับอันไหนที่มันแบบว่า
พรีเมียมเลย
พรีเมียมเลยต่ำกว่า5เหรียญนี่ผมทำสีนี้ให้แต่ถ้าเกิดเกินมากกว่านี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมมั่นใจว่ามันมีต่ำต้องลอกสีออก
ถ้ามีมากกว่าก็ต้องลอกสีออก
<laughs> นะครับเสียหน้าเล็กน้อยแต่ว่าผมก็เชื่อในข้อมูลในวงการนะครับว่า
ครับ
แล้วผมเคยได้ยินมานะอันนี้คือเคยได้ยินนะเข้าใจว่าเหรียญใหญ่นะครับที่ขนาดนี้นะครับ มีทำเนื้อทองคำตีทูลเกล้าถวาย ด้วยแล้วก็มีเนื้อเงินด้วย
มีสิทธิ์เป็นไปได้เนื้อมีสิทธิ์เป็นไปได้
มีเนื้อเงินด้วยนะครับแล้วก็มีทองแดงทองคำเงินทองแดงแล้วก็ทูลเกล้าถวายนะครับแล้วก็จะมีอาจจะมีเนื้อทองแดงอยู่กับผู้ใหญ่มากๆในวงการอยู่อีก3เหรียญ5เหรียญก็ตามประมาณนี้
ก็
พิเศษจริงๆราคาเริ่มเท่าไหร่ครับหายากระดับนี้ครับ
พิเศษนะ
super ultra rare เนี่ย
super ultra rare เหรียญนี้เริ่ม 400,000 บาท
เหรียญใหญ่ใช่ไหม
นะครับเหรียญใหญ่นะครับเหรียญที่ระลึกใหญ่นะครับ เหรียญที่ระลึกเล็กอันนี้เริ่ม
70,000เองเหรอโอ้เบาไปป่ะนะเดี๋ยวคนจะตกใจนึกว่าถูกนึกว่าของถูก
70,000 บาท 70,000 นะครับส่วนเหรียญกษาปณ์
อันนี้เริ่ม 200,000 ครับ
เกรด 70 อันนั้นเริ่ม 200,000 นะครับ อันไหนถูกอันไหนแพงก็
ตัดสินใจแล้วกันนักสะสม
ต้องตัดสินใจนะมาดูก่อนแล้วกัน มันไปแล้วมันไม่ได้ดูแน่เลย นะไม่มี
ใช่
เจ้าของคนใหม่ อาจโอกาสที่จะมาให้ดู
เหรียญเนี้ยผมเชื่อส่วนตัวเนี่ยไม่น่าต่ำกว่า
ชมดู
700,000 นะเอานาทีนี้นาทีที่แบบว่าโอ้โห ซบเซามากเนี่ยถ้าต่ำกว่า 700,000 นี่แย่มากแล้ว ไม่น่าปกติมันต้อง 900,000 อะไรเบียดเห็นล่าสุดก็มีนะ ก็ประมาณนี้
ก็มีละ เหรียญล่าสุดของ EC 70อ่ะผมก็ขายไป 1.4 ล้าน
ผมจำได้มันล้านกว่า
อันนั้นขายส่วนตัวเลยนะไม่ได้ประมูลเลยนะ
ขายส่วนตัวเหรอครับ
ซึ่งก็
ลองดูครับ
ลองดูแล้วกันนะตอนนี้ตลาดอ่อนๆอยู่ก็อาจจะถูกก็ได้
คื อ ถูกครับ
นะถูกขนาดไหนอะไรถ้าไม่สู้ก็ไม่รู้ ไม่สู้ก็ไม่มีโอกาสได้ถ้าสู้ก็มีโอกาสได้
ครับ
ลองมาสู้กัน
อันนี้
ของหายากทั้งนั้น
พรีเมียมมากๆครับ
ยกไป3เหรียญก็ยังได้
ยกไป3เหรียญเลยครับมาขนาดนี้แล้ว ถูกกว่าเทสลาแน่นอนนะ โอเคต่อมานะครับอันนี้เป็นเหรียญทองคำนะครับที่
<laughs>
เป็นแบบว่าลายที่ไม่เคยพบนะครับเป็นเหรียญ
เหรียญทศ
ส่วนเหรียญทศนะทศก็คือทอง8 บาทเนาะ
รอ4
รอ4นะครับเหรียญนี้เริ่มที่ 700,000 บาทนะครับที่เริ่มแพงเพราะว่า1นะครับเกรด64นี่แพงอยู่แล้วเหรียญนี้ปกติมันแพงอยู่แล้ว
เกรด 4ก็
แต่
5-6 แสนอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าที่มันแพงมากก็คือลายเนี้ยมันไม่เคยเขาว่าไม่เคยพบมาก่อนผมยังไม่ได้ไปดูนะยังไม่ได้เปรียบเทียบนะครับเป็นเขาเรียกว่าพบใหม่นะครับพบใหม่
ลายจะไม่เหมือนกับเคาะตัวปกติบล็อกพิเศษ
เป็นบล็อกพิเศษ บล็อกพิเศษนะครับพบน้อยนะครับ
ลองมา
มาลอง
เทียบดูนะครับลองศึกษาดูเทียบดูจากในเว็บไซต์ก็ได้
เทียบดู
นะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนนะว่ามันบอก
โอ้โหสวยคมมากอันนี้สวยคมมากนะครับ
เอาแค่64ก็คุ้มค่าแล้ว
ใช่นะครับต่อมาก็64ครับจะเป็นเหรียญเล็กนะ อันนี้พัดดึงนะ
อืม
อันนี้รอ5นะ
120,000รอ5อันนี้รอ5นะครับ ดูผ่านๆไปนะครับแล้วก็มีเฟืองตัวหนึ่งนี่180,000นะครับ เฟืองทองคำนะครับ
ก็ค่อนข้างคมมากพอสมควร
เกรด64มาดูเหรียญจริงก่อนนะครับจะตัดสินใจซื้อ ดูเหรียญจริงก่อนเป็นยังไงถูกใจไหมนะครับแล้วก็อันนี้มาเป็นคู่นะนี่ มาเป็นคู่เป็นแบบธรรมดากับแบบขัดเงาแต่ว่าเนื่องจากว่าอันนี้เขาใส่ตลับผมกลับให้แล้วกัน เขาใส่ตลับกลับหน้ากลับหลังไอ้อันนี้เขาเอาเข้านกขึ้นนะ บางคนเขาไม่เป็นไรบางคนก็บอกว่าส่งไป อะไรนะเอากลับเหรียญเอาในหลวงมาอยู่ด้านหน้าให้แบบนี้หน่อยก็มีนะครับ2เหรียญนี้นะครับเหรียญขัดเงาเริ่มที่ 135,000 ส่วนเหรียญธรรมดาเริ่มที่ 60,000 บาท
อืม
อันนี้ถูกนะเพราะว่าเหรียญเจ้านี่นกเจ้าฟ้านี่ตัวติดมาตั้งแต่โหโบราณกาลแล้วนะใครเล่นเหรียญทองคำนี่เหรียญตัวติดเลย
ทอง2 บาท
ทองหนัก2 บาทนะครับอันนี้ก็จริงๆแล้วราคาทองเนาะ
ต่ำกว่าทอง
ต่ำกว่าทองเนาะ60,000 บาทนะครับ คู่แรกผ่านไปคู่ต่อไปครับ หายากไม่แพ้เหมือนกันอันนี้เป็น
ลายสือไทย
ใช่700 ปีลายสือไทยนะครับนี่
ขัดเงากับไม่ขัดเงา
ครับผมแต่สวยทั้งคู่เลยนะ
สวยทั้งคู่เกรดสูง
สวยทั้งคู่เกรดสูงเลยนะครับเหรียญขัดเงาเริ่มที่ 200,000 บาทนะครับเหรียญนี้นะเนี่ยคันนี้เหรียญที่ตลับ NGC เนี่ย
โอ้
69นะ6ตลาด NGC
เริ่มที่ 200,000 ส่วนเหรียญไม่ขัดเงาเริ่มที่ 50,000 บาท นะครับแต่ไม่ขัดเงานี่ก็ไม่ธรรมดานะ สวยเหมือนกันเกรด67
ไม่ ขัดเงาก็700 กว่าเหรียญนะ
ไม่ขัดเงาก็700กว่าเหรียญมันหายากอยู่แล้วอันนี้มีมาเพิ่มอีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้เริ่มที่ 62,000 บาทเกรด68นะ
8ก็น่าจะท็อปแล้วนะ
ปกติเหรียญรุ่นนี้ก็แพงอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะฮะ 80,000 90,000 นี่เห็นปกตินะ
เกรดสูงๆยาก
อันนี้ตัวนี้ย่าตัวนี้น้อยนะย่าตัวนี้ 246 เหรียญนะครับ ผมทำสำหรับคนขี้ลืมนะว่ามันหายากนะนี่ ผมจะใส่ตัวจำนวนการผลิตให้ด้วยนะของตลับสยาม coin 246 เหรียญเท่านั้นนะน้อยมากนี่หายากกว่า5รอบ60 พรรษาในหลวงนะครับ หายากกว่านะ
ยากกว่า
นี่เริ่ม 100,000 บาทเอง นะครับ ประมูลน่าจะเคยเห็น 300,000 กว่า ใช่ไหม 300,000 กว่า
400,000 กว่า
3-4 แสนเนาะ240 กว่าเหรียญนะครับสภาพสวยนะ69นะครับมาดูเหรียญจริงก่อนตัดสินใจแล้วกันนะครับอันนี้ รับรองว่าหายากส่งคุณค่าแน่นอนนะครับ เหรียญที่ระลึกหมดหรือยังเอ่ยรอ9ที่นั่นมาหมดแล้วต่อไปขออนุญาตไป กษาปณ์นะครับเหรียญกษาปณ์สมัยรัชกาลที่4เปิดด้วยจักรพรรดิเหรียญ
แต่ไม่
แต้เม้งธงป่อนี่อันนี้ยังไม่ได้เกรดนะครับ เหรียญก็สภาพ ก็เป็น ถ้าใจผมก็เป็น UNC Detail นะ เหรียญตีมาคมชัดแต่ว่าผิวเขาเคยล้างมาแต่คมจริงๆมาดูแต่ราคาเริ่มเบามากราคาเหรียญแต้เม้งปกติมันก็สวยๆถ้า UNC มันก็ต้องเป็นล้านอยู่แล้วเนาะล้านกว่า
เป็นล้านแล้ว
อันนี้เริ่มที่ 400,000 บาทนะครับ
ราคาเด็กๆ
เริ่มอันนี้ดูแล้วกันนะถ้าใครดูอย่างเงี้ยโอ้โหสวยมากแต่มาส่องก่อนนะคือเหรียญเขาคมชัดจริงๆเพียงแต่ว่าอาจจะ ผ่านการดูแลที่ไม่ดีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเริ่มต่ำมากเริ่มแค่ 400,000 นะครับอยากให้มาดูเหรียญจริงก่อนอย่างน้อยๆมาดู นะพวกตำหนิอะไรต่างๆนะครับ แต่เม้งนะครับต่อไปนะครับ หายาก มากๆเหมือนกันแล้วก็อยู่ในระดับพรีเมียมของวงการเลย เหรียญบรรณาการชนิดราคา1 บาทเหรียญตัวนี้น่าจะเป็น ไม่รอง top อันดับ1ก็รอง top อันดับ2อ่ะผมจำได้ว่าน่าจะเป็น63นะสูงสุดถ้าจำไม่ผิดเหรียญตัวนี้นะครับ
ใช่ครับน่าจะเป็นรองท็อป
น่าจะเป็นรอง top ตัวนี้62นะครับนี่บรรณาการนะครับแล้วตัวนี้ผมดูเหรียญจริงนะครับสวยมากๆนะครับอยากให้ทุกคนมาดูนะบรรณาการตัวนี้สวยจริงๆนะครับเริ่มที่
เงา
600,000 บาทสมราคานะครับ เริ่มที่ 600,000 บาทคมชัดมากนะครับ
คมชัดมาก
เดี๋ยวนี้อันนี้ตัว1 บาทนะครับแล้วก็นี่บรรณาการตัวเฟืองนะครับตัวเฟืองเนี่ยมีให้เลือก2ตัวนะครับ ตัวเฟืองเนี่ยมีตลับของ PCGS กับของสยาม coin นะครับตัวนี้มันเป็น detail นะของสยาม coin สภาพหย่อนมานะครับแต่ว่าก็ยังดูน่ารักดูสวยง่ายนะครับ 25,000 นะบรรณาการไม่มีถูกอย่างนี้นะครับเริ่ม 25,000 ส่วนของตลับPCGS เริ่มที่ 50,000 นะครับเหรียญบรรณาการเหมือนกันนะครับ มาดูของแท้แล้วกันนะครับ ส่วนลองมาก็จะมีตัว ดอลลาร์สมัยร.4นะตัวนี้เหรียญ2 บาทร.4ตัวนี้เริ่มที่ 40,000 บาทสภาพหย่อนหน่อยนะ สภาพหย่อนหน่อยมาดูเหรียญจริงแล้วกันตัวนี้นะครับ เริ่มเบามากนะ 40,000 บาทนะครับ มี pattern นะครับมา2ตัว pattern ร5นะครับ pattern ร5เป็นเนื้อทองแดงกับอันนี้เนื้อนิกเกิลมา
เนื้อนิกเกิล
มีนิกเกิล1ทองแดง1ดีนะไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแบบว่าซ้ำกันเก็บคู่ไปได้เลย นิกเกิลทองแดงนะครับสภาพ AU 53นะ 40,000 บาทเริ่ม 40,000 ส่วนเนื้อนิกเกิลอันนี้สวยนะ นิกเกิลเริ่มที่ 70,000 ตัวพวกนี้ถ้าสวยๆนี่มันเป็นแสนอยู่แล้วนะครับตัวนิกเกิลเนาะ นี่ นะครับรุ่นนี้ก็ มีอะไรให้เล่นเยอะนะฮะ นี่ด้านหลังนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกาเหรียญกษาปณ์ร4นะครับตัวบาทนะ อันนี้ MS 63นะครับ 32,000 AU 58 10,000 บาทนะครับแล้วก็มีตัว1สลึงนะตัวสลึงเริ่ม 10,000 บาทตัวสลึงหายากนะครับ อันนี้สลึงร5เนาะ
ตัวสลึงค่อนข้างจะเป็นตัวติดนะ
อันนี้สลึงร5นะ
สลึง
62นะหายากนะหายาก
62นี่หายากแน่นอน
โอ้สวยด้วยตัวนี้สวยด้วยอันนี้ตัวติดนะเนี่ยผมดูแล้ว
ตัวติด
นานๆจะเจอ MS นะครับเหรียญรุ่นนี้เจอสวยยากมาก เหรียญพอหาได้แต่เหรียญสวยหายาก62นะครับมาดูว่าจริงไหมสวยแบบไหนเอาของคุณมาเทียบดูนะศึกษาดูได้ ตอนนี้ ร้านนี้รอ4นะ รอ4สลึงเหมือนกันนะครับ อันนี้64 7,000 บาท ผ่านไปสำหรับ
ราคาน่ารัก
ราคาน่ารักไปนะครับ โอเค มา เหรียญรอ4ตัวติด ตัวหนานะแต่ว่าครั้งก่อนเนี่ยถ้าใครประมูลเหรียญ ตัวเนี้ยของรอ4ตัวหนาเนี่ยจะเห็นว่าโหสวยมากเที่ยวนี้มาสภาพพอใช้ได้แต่ราคาต่างกันเยอะนะเป็นแสนนะครับตัวนี้เริ่มที่เหรียญนี้นะ 18,000 บาทแล้วก็เหรียญซ้ายมือของผมนะครับ 5,000 บาทนะครับอันนี้เป็นครึ่งเฟืองเนาะ ครึ่งเฟือง
ราคาตามสภาพ
ราคาตามสภาพนะครับ ตัวนี้ pattern ครับผมมาอีกแล้ว pattern ตัวติดสำคัญตัวหนึ่งเลยนี่เนื้อนิกเกิลนะครับ เกรดสูงเลยนะครับ63นะครับตัวนี้พบไม่เยอะนะฮะบอกได้เลยว่า ปัจจุบันยังไม่น่าเกิน10เหรียญในวงการนะ
ไม่เกินอ่ะ
เนาะไม่เกิน10เหรียญเนาะ
114 ปีนี้ไม่น่าจะเยอะ
ไม่เยอะครับ 70,000 บาทนะครับเริ่มที่ 70,000 นะครับ
ก็ราคาปกติ
ราคาปกติของเขาอยู่แล้วนะ
ครับ
โอเค อันนี้สภาพพอใช้ได้ 18,000 บาท นี่เกรดสูงนะครับแต่ว่ามาดูเหรียญจริงก่อนนะถูกใจไหมนะครับนี่ให้ผมพยายามให้เห็น ตัวพวกเหรียญพวกนี้นะรุ่นแรกๆลึกๆเนี่ยหาสวยยากจริงๆนะครับ ลองมาดู 18,000 ส่วนนี้เหรียญจปรทองแดงนะครับทองแดงจปรนะครับ มี มาหลายปี นะครับ นี่นะครับเหรียญนี้เริ่มที่ 20,000 บาทเกรด64นะเกรดสูงนะ64 63ใช่ไหมเหรียญนี้64 เหมือนกันโอ้64หมดเลย
64หมดเลย
พอดีผมมองไม่เห็นด้านหน้านะครับ
ครับต่าง
ผิวเดิมยังอยู่เลย
พศต่างกันหมด
พศต่างกันนะครับ
ครับ
โอเค ลองมาดูมี พระสยาม อันนี้ไม่รู้เอียงเพราะอะไรอาจจะตอนอุลตราโซนิกมั้งหมุน
อ๋อมัน ยังใน
อันนี้เริ่มที่ 20,000 บาทนะครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยววันหน้าเราจัดการได้แค่มันเอียงเฉยๆเดี๋ยวไปให้เขา reholder ใหม่ได้ นะครับ
ครับ
โอเคครับ ต่อมาจะเป็นเหรียญ ตราแผ่นดินรัชกาลที่5นะครับแล้วก็ต่อด้วยรัชกาลที่6มาสวยๆทั้งนั้นเลยนะ มีตั้งแต่ตัวเหรียญตัวติดนะครับรศ120นะครับ ตัวติดรศ120ที่นี้มา2เหรียญเลยมี VF35 กับ XF45 นะครับมีเริ่มที่VF35 เริ่มที่ 10,000 บาทแล้วก็ 45 เริ่มที่ 20,000 บาทนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวสวยๆเลยเกรด65 65 มี1ตัว นะครับ เที่ยวนี้สูงๆไม่มีเนาะมีน้อย
ไม่มี 65ตัวเดียว
เที่ยวนี้ต้องแย่งกันนะครับ65มีตัวเดียวนะฮะสวยจริงนะดูนะดูผิวเขานะครับนี่ผมขยับให้ดูนะนี่ กล้องถ่ายเห็นเลยนะครับ65เป็นไม่มีรอสอนะฮะ เหรียญนี้เริ่มที่ 20,000 โอ้แต่เริ่มเบานะเริ่มเบามากนะ เริ่มราคาเหรียญ UNC ทั่วไปเอง MS ทั่วไป เริ่มที่ 20,000 นะนี่สวยๆก็ เป็นแสนกันนะครับถ้าไม่ผิดถ้าสวยจะจัดโอเค
ก็ต้องส่วนเหตุจัด
ตอนนี้ก็ราคามันก็ขยับลงมาเนาะมี64
63 62
64 122นะมี122อันนี้อีกอันนึงนี่ 7,000 อันนี้ 15,000 นะครับมีรอสอใน122 15,000 ส่วนขวามือนี่ 7,000 นะสมัยก่อนไม่ได้นะราคานี้ถ้าเหรียญ MS นะต้องเป็นหมื่นเดี๋ยวนี้ ก็ถือว่า ราคาย่อมเยาลงมานะครับมีตัวเลือกให้เยอะขึ้น มี63 62อันนี้ stuck on defect punches โอเคอันนี้มันเป็นเหรียญตลกนะแต่ว่าคือมันเป็นตลกไม่ได้ตลกแบบชัดเจนเหมือนก่อนหน้านี้ที่เป็น เหรียญหน้าเดียวตัวนี้รู้สึกว่าตัว punches มันแหว่งไปแล้วเขาก็ตีมา บน
Pangeas คืออะไร
ไอตัวเหรียญตัวเปล่าอ่ะ
เหรียญตัวเปล่า
ตัว punches ไอตัวเหรียญตัวเปล่ามันมีตำหนิแล้วเอามาตีก็เริ่มไม่แพงเหรียญ62ก็คือราคาขายตามปกติ 7,000 บาท มาดูแล้วกันนะครับ อันนี้น่าสนใจอันนี้นะครับมันมี เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเลข1 1เล็กกับ1ใหญ่นะครับเนี่ย ด้านหลังเนี่ยปีรศ121นะครับมันจะมี1เล็กกับ1ใหญ่เนาะอันนี้จริงๆน่ามาขยายให้คนดูเนาะแต่จริงๆถ้าใครมีคู่มือสะสมของคุณหมอชัยยศอ่ะจะดูง่าย นะครับ เลข1ใหญ่จะแพงกว่านะฮะ ก็เริ่มที่ 20,000 กับ 10,000 เกรด63นะครับแล้วก็1ใหญ่ในเกรด64นะครับ ราคา ถือว่าค่อนข้างถูกสำหรับปีมีรอสอนะฮะ อันนี้122อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้122 8,000 บาทครับเกรด63อันนี้เบามาหน่อย61 7,000นะครับรอสอ124ครับ อันนี้เบามากเลยครับ 5,400 ครับ เกรด62นะ 5,400 ราคาน่ารักอันนี้
ราคาน่ารักหมดเลย
11,000นะครับอันนี้หมดละสำหรับเหรียญรอ5ต่อมา กระสาบรอ6ครับผม มีตั้งแต่มีทุกปีเนาะอันนี้มีปี56นะ56 58 58นะครับและอันนี้มี2สลึงนะครับแล้วก็มีตัว59นะครับอันนี้59อันนี้59เหมือนกันอันนี้ 59ที่เหลือ59 59จะเยอะหน่อย59มี 3ตัวเยอะหน่อย
59 หมด 59มี3 ตัว โอเค
นะครับ58อันนี้ตัวนี้หายากตัวนี้ผิวเดิมด้วยอันนี้ผิวสวยนะครับ ก็ตัวนี้ 12,000นะปีนี้สวยๆหายากนิดหนึ่ง ส่วนปี58เริ่ม 5,000 เหรียญนี้ 3,000 นะเบาๆอันนี้เก็บเบาๆเลย นะ 5,000 3,000 ที่เหลือก็ เนี่ย 5,000 3,000 ประมาณนี้เองนะครับมาลองเลือกดูเอาแล้วกันมีหลาย
ผิวเดิมๆหมด
นั่น ส่วนในนี้ 3,000 นี่เริ่มเบานะเพราะว่าเหรียญ2สลึงนี่ จะพบน้อยหน่อยปี58นะครับ
ปี 58
มาดูสภาพเอาเหรียญสวยดีนะครับอ้าวจบ
แล้วก็พดด้วง
ต่อไปด้วยเงินพดด้วง
พดด้วง
เอาพระด้วงเอา
อ้าว
พระด้วงแล้วก็เริ่มด้วย คุดเซี่ยว
ขุดเซี่ยวขุดเซี่ยวนี่แจกในพิธีบรมศพ
รัชกาล พระบรมศพรัชกาลที่2
รอรัชกาลที่2รอ3เป็นคนสร้าง
กร3เป็นคนสร้างนะคุดเซี่ยวนะน้ำหนัก10 สลึง
หายาก
37 กรัมครึ่ง
เป็นรุ่นเดียวของพดด้วงที่ทำเนาะ10
นะหนึ่งเติมเนี่ย
สลึงเนี่ย
10 สลึงเป็นรุ่นเดียว
รุ่นเดียวในประเทศไทยเนาะ
นะ มีให้เลือกอยู่2 เม็ด
ครับ
นะครับ จำ เม็ดหนึ่งก็ ราคาเริ่ม 60,000 บาท
ครับ
นะครับลองมาดูสภาพแล้วมาเลือกเอานะฮะหายากนะฮะไม่มีบ่อยนะครับ นะสองตาคุดเซี่ยวตอนนี้
สวยๆกิ๊บๆก็เป็นแสนมานานแล้ว
สกิปคลิปก็เป็นแสนอันนี้ก็
ครับ สภาพหย่อนหน่อย
สภาพย่อนหน่อยกลางๆเริ่ม 60,000 น่ารัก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 
แต่ตาก็ยังคมชัดนะครับ ตายังคมชัด
นะครับเอาไป
พดด้วงทองคำเอาตัวอย่างให้ดู4เหรียญ4เม็ด
4 เม็ดนะมีมากกว่านี้นะ
มีมากกว่านี้นะครับ
เม็ดนี้1 บาท นะครับเม็ดนี้50 ตังค์เรามี50 ตังค์เรามี3 เม็ด
โอ้มีให้เลือกเลยนะ
นะฮะ
ดูตามสภาพเอาแล้วกันมีตั้งแต่1 บาทนี่200,000เนาะ
1 บาท 200,000 50 ตังค์ก็มี 50,000 60,000นะครับ
ครับ ครับ
รัชกาลที่4นะครับตา มงกุฎจักรนะครับ
ตรงปีตรงราชการ
ตรงรัชกาลนะครับ
ไม่
ก็
ใช่ย้อนยุค
มาชมนะครับมาดูมาชม นะครับ เราอยู่ที่รัชกาลที่4รัชกาลที่4ชนิด1ตำลึง4 บาท
4 บาท
มีให้เลือกถึง
โอ้โหเยอะมากเลยนะ
6 เม็ดเลยนะครับ
โอ้โห
ราคาเริ่มเท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มอยู่ 50,000 60,000อยู่ตรงนี้นะฮะหลายเจ้าของนะครับมีทั้ง
60,000
จาก6 จุดกับจาก8 จุด
อันไหนหายากครับระหว่าง6 กับ 8ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะ6 จุดจะหายากกว่า
ครับ
อืม
นะครับก็8 จุดแต่8 จุดเนี่ยตามันส่วนใหญ่มันจะคมชัดสวยกว่า นะครับก็มาดูแล้วมาเลือกนะฮะเป็นโอกาสนะที่จะมาครั้งหนึ่ง6 เม็ดนี้ไม่มีนะครับ
มีโอกาสให้เลือก
ไม่ใช่ว่าหาง่ายนะครับมันหาไม่ง่ายนะครับ
แต่มันมาพอดีมันจังหวะพอดี
มันจังหวะพอดีที่มันหลายๆคนเขาเอามาขายกันอยู่พร้อมกันนะมาประมูล เป็นโอกาสของคุณแล้วถ้าคุณจะสะสมคุณมาเลือก นะราคาจบที่เท่าไหร่อยู่ที่ แต่ละท่านนะ
ครับ
แต่สภาพพวกนี้สภาพถือว่า top grade พอสมควร นะมาเลือกเอาเลยนะครับ เนี่ยนะ
มีให้เลือกมี6 ตำลึง
50,000 60,000พวกนี้ระดับ 80,000 90,000 ง่ายๆอยู่ละ
ครับ
นะครับ เอา พระด้วงชุดต่อไปที่เอามานำเสนอยังมีอีกเยอะนะฮะอันนี้เอามาให้ เอา
แค่ตัวอย่าง sample เฉย
sample เฉยๆนะแต่เป็นพวกเอานี่ก็เป็นพดด้วงช่อลำเพย
ๆครับ
ครั้งนี้มีพดด้วงช่อลำเพยอยู่4 เม็ดนะครับ นะเม็ดแรกก็หนัก10 บาท หนัก150 กรัม หนักพอสมควรนะฮะ150 กรัมจะมี3ตรานะช่อลำเพยนี่จะมี3ตาตาช่อลำเพย1ด้านตาจักร1ด้านแล้วก็อีกอันก็คือตาพระเกี้ยว
ครับ
นะครับ นะแต่ละเม็ดนี่จะมี3ตาต้องมี3ตานะฮะแต่นักสะสมเรียกว่าตาช่อลำเพยเพราะเนื่องจากออกมาในพระราชพิธีที่ว่าร5อายุเสมอท่าน
ครับ
พระมารดา
พระมารดาพระราชชนนีนะครับ ช่อลำเพยชื่อเป็นชื่อของท่านนะครับ10 บาท4 บาท10 บาทราคา 180,000 เริ่มนะครับ
ต้องบอกทุกคนนะครับที่อาจจะเป็นนักสะสมมือใหม่ไม่เคยรู้จักพดด้วงช่อลำเพยมาก่อน20 ปีที่แล้วเนี่ย2 บาทอ่ะ กึ่งตำลึงเนี่ยก็เล่นกัน 200,000 กว่าอยู่แล้ว
ขั้นต่ำก็200,000
นี่คือ20 ปีที่แล้วนะครับ
20 ปีมันหายากมาทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้ว
มันก็เลยไม่คนบางทีไม่รู้ไง
เนี่ย
ส่วน10 บาทเนี่ยเริ่มแค่200,000เอง
180,000
180,000ได้เหรอโอ้โหยิ่งต่ำกว่าอีกแต่ว่าจริงๆแล้วต้องทำใจนะว่าส่วนใหญ่10 บาทเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณ 650,000
ก็
ที่เห็นนะ 700,000
ซื้อได้ต่ำเท่าไหร่ก็
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนนั้นประมาณนี้เพดานประมาณนี้
โชคดี นะครับก็มาดูเอาแล้วชอบหรือเปล่านะครับถ้าชอบถึงจะซื้อนะเราเป็นของสะสม
โอ้
นะถ้าไม่ชอบเท่าไหร่ก็ไม่ซื้อ นะครับ
ส่วน
แล้วก็มี4 บาทอยู่2 เม็ดให้เลือกนะครับ
4 บาทเริ่มเท่าไหร่ครับ
1ตำลึง4 บาทก็มีเม็ดหนึ่งเริ่ม120,000 เม็ดหนึ่งเริ่ม150,000เริ่มต่างราคากันเพราะคนละเจ้าของแต่ละเจ้าของก็ต้องการเริ่มแค่เนี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็
แล้ว2 บาทกึ่งตำลึงอยู่เม็ดหนึ่ง
มี 2
70,000 บาท
บาท คุณเจมส์ชอบ2 บาทใช่ไหมเห็นพูดแต่2 บาทนะ
คือ2 บาท
2 บาท 70,000 บาทแล้วมัน200,000ตอนนี้70,000นะซื้อเลยนะ
เลยโอ้ 70,000
70,000 นี้ตาค่อนข้างชัดนะสวยนะฮะ2 บาท นะครับ ชุดช่อลำเพย
ครับ
ก็โอเคแค่นี้ตอนนี้ก็ เราจบที่เหรียญแล้ว
ครบ
ก็เหรียญพดด้วงก็จบไปเรียบร้อย
ต่อไปจะเป็นธนบัตรถูกไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจัดโต๊ะใหม่ก่อนเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวขอ
เจอกันเทปธนบัตร
เดี๋ยวเจอที่เพจธนบัตรเดี๋ยวขอเคลียร์อุปกรณ์แป๊บนึงครับ
โอเค